สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กับพ่อกับผมอีกแล้วนะครับป๋าเชาว์พาเลาะนะครับมื้อนี้สิพาเลาะมาเบิง สวนบ่ธรรมดานะครับ เป็นสวนบ่แม่นสวนคน เป็นสวนตำรวจ <laughs> พี่น้องเฮ็ดก็ยังบ่มีค่าได้ยันนี่ ผมย่างผ่านมาว่าไงนี่คือเหียถิ่มเบิด เสียดายเสียดายเบิ่งเนี่ย น้ำเต็มเต็มต้นเต็มหยังนี่ อยากพ้อกันอยากพ้อหน้าเพิ่นคืออันเนี่ยสารวัตรนี่สารวัตรหนุ่ยเนี่ยว่า สิเป็นผู้จังใดเป็นหยังคือบ่ยังบ่เอาบักม่วงไปขาย เป็นหยังปลูกต้นไม้แล้วเป็นหยัง จังบักม่วงบ่ไปขายพี่น้องคืออยากฮู้แห้งเดี๋ยวนี้อยากฮู้แห้งว่าเป็นหยังคือบ่เอาบักม่วงไปขาย เดี๋ยวไป หาท่านสารวัตรพร้อมๆกันครับพี่น้องเพราะว่าเบิ่งสวนแล้วเนี่ยมัน อลังการงานสร้างซะเหลือเกินครับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันครับพี่น้องครับว่าเราเฮ็ดอีหยังแน่ อุ้ยเงือดไหล ใกล้สิพอกิโลแล้วพี่น้องย่างเข้ามา <laughs> ยังบนสุดอยู่โลดยังบนสุดทีของเราอยู่ อยู่บ่ล่ะครับนี่ สวัสดีครับ
เอ้าไหนเนาะ
เอามีเสียพุ่นติ สวัสดี
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับโอ้ย ครับป๋าสวัสดีครับ โอ้
เฮ็ดอหย่างอยู่ครับ
เรื่องไหนพอดีอันผมกำลังเปิดน้ำหดอันนี่ครับดอกอันยังก็แก้วมังกรอยู่ครับนี่
อหย่าง แก้วมังกร
โอ้จังไดคือได้มาครับคือได้มา
ห้วย ได้ยินข่าวว่าอยู่นี่อุดมสมบูรณ์
ครับ
ว่ามีปงมีป่ามีสารพัดอย่าง
ครับ
เลยแวะมาเล่นน้ำจังว่า ย่างเขามาตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ คอกงัว
ครับ
เกือบโลมาหอดที่เมื่อยแอแหล่เดียวเนี่ย
โอ้ยมันโอ้ยมันแดดครับ
รถจอดในพุ่นเนี่ยนี่
ครับ โอ้
มันงาบักพร้าวงาบักพร้าวแบบมันหลายโพด
ย ครับ ครับครับ
มาแมงย่านขูดไอ้เมซิเดสนะ
อ๋อครับว่าตกใจเบิดว่าผู้ใดมาห้องหากำลังเปิดน้ำยืนเด้ครับ
ครับผม
เปิดน้ำใส่ต้นไม้สันเด้จังไดคือได้มาเล่นตั้งมายามหรือจังไดครับ
ว่า คือได้ยินข่าวว่า
ครับ
มีคนบ่แม่นคนผู้หนึ่ง <laughs> คนบ่แม่นคนผู้หนึ่งเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านนี่แหละ
ครับ ครับ
เฮ็ดแล้วบัดที่นี่ เฮ็ดเกษตรบ่คือหมู่
ครับ
ผมก็เลยอยากมาพ้อหน้า พอถามไปถามมาเป็นสารวัตร
ครับ
เดี๋ยวพาผมย่างมือเด้อ
ครับครับเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพายางเบิงเอากินน้ำกินท่ากันเนาะครับเนาะเอา
สารวัตรเฮ็ดอิหยังเนี่ย กินแต่น้ำได้บ่
โอ้ยกินท่าเนาะ
ท่าบ่ต้องกิน
เดี๋ยวสิพายางเบิงอยากนั่นเดี๋ยวครับกินน้ำกินท่ากัน
โอเค ครับผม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 พาผมย่างเบิ่งเนี่ยอันว่าหันย่างผ่านมาคือมันบ่เห็นทุกอย่างว่ามันมีหยังเนี่ย คือตอนนี้ที่สารวัตรบอกว่าจงมันหกเพราะว่าต้องการให้มันมีความชุ่มชื้น
ครับแม่นครับ
ในหน้าดิน
ครับครับ
พาผมย่างเบิ่งเนี่ยครับว่ามีต้นอิหยังเนี่ย
เอา นี่เด้ออย่างสมมติจังสิปลาผมปลูกนี่ก็นี่อย่างเช่นผักหวานนี่ครับ
ครับ
เบิ่งเอาโลดปลานี่
อันนี้ผักหวานบ่นี่
แม่นครับผักหวานครับนี่ ดีเด้มันเด็ดเจงสิครับเพราะว่าใหญ่มาแน่นี่ผู้เฒ่ามาเด็ดเอาก่อนต้นมันก็เลย สุดโทรมช่วงนี้ผมเลยห้ามเพิ่นก่อน
มันคือบ่หวาน
ไม่ มันบ่หวานบ่ได้เด้ครับ เพราะว่าปลูกใส่ต้นบักตะกบ
โอ้ผมต้องกิน
ในมันต้องหวานแต่กินบักตะกบแม่นครับ
ผมต้องกินกับบักตะกบน้ำมันยังสิหวานเนาะ
แม่นเอากินบักตะกบน้ำ
หวานเนี่ย
ป๋าต้องกินกับบักตะกบน้ำครับ
กินกับตะกบหวานเนี่ย
ครับ นี่คือผักหวานโซนนี่ที่เป็นผักหวานนะครับ ปลูกผมจะปลูกผักหวาน โดยเขาเอา อันนี้เนี่ยเป็นพืชร่มเงามัน
จักปีแล้วครับผักหวาน
ผักหวานประมาณ2 ปีครับ
2 ปี
ครับ
แต่ก่อนผมถามเนี่ยว่าพื้นที่หม่องนี้ของสารวัตรเป็นอีหยัง
พื้นที่หมองนี้นี่เป็นไร่นาครับเฮ็ดข้าว
ก็จังว่า
เขาเอิ้น
ผมเบิ่งทั้งข้างซ้ายข้างขวามันก็เป็นพื้นที่ของไร่นาจังว่าผมว่า คือจังใดคือจังเอาไร่นามาเฮ็ดเป็นสวนน่ะเด้
คือนานี่มันเฮ็ดมันบ่ได้เข้าไหมครับป๋ามันคล้ายๆว่าเป็นนาโน่นถ้าแล้งก็ได้เที่ยละสอบสองสอบเฮาลงทุนหว่านไปก็บ่ได้หยังผมก็เลย บ่คันได้มาเฮ็ดอันนี้ดอกให้เขาเซาเฮ็ดอ้อยก่อน
ครับ อันนี้ต้นอิหยังครับ
โอ้อันนี้ต้นใน อิหยังครับ บักไฟ
โอ้ยก็ทำไมมันฮ้อน
นั่นเห็นบ่ผมว่าแล้วมันฮ้อนนี่หลี
บ่เล่น ต้นบักไฟ
บายบ่ได้เด้ครับเนี่ยแมงก็บ่กินเพราะว่ามันเป็นไฟเห็นบ่ครับใบ
อ๋อมันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนมันฮ้อนครับ อันนี้
ว่ากันไปเฮ้ยจะมันเป็นรับ
ครับ
แต่ทั้งนั้นคือทุเรียน
แม่นครับ
แกทั้งพุ่นกับทุเรียน
แถทั้งนั้น ทุเรียนโดยผมใส่ระหว่างแถวนี่ ปลูกพืชที่สามารถขายได้ตลอด นะครับ มาเบิ่งเอา
หลายอย่างอยู่
ครับ
อันนี้ ผมไปสวนได้ก็เห็น
ครับ
กล้วย
อันนี้กล้วยปลูก คล้ายๆว่าให้ดินมันซุ่มซื่นไหมครับป๋า
ครับ
ให้ดินมันซุ่มซื่นก็เลยเอามาไว้ในสวน ปกติเนี่ย ผมปลูกหญ้าไว้เบิดแต่ว่ามันตาย มันตายพ่าย
อ๋อมันเรื่องปกติครับเรื่องตายพ่ายมันเรื่องปกติ
ครับ ครับ มันได้ตายพ่าย ก็เลย มันเหลือแน่แต่ต้นที่มันผมปกติผมขาทิ่มเบิดแล้วนอมันขึ้นซื่อๆครับนอมันขึ้นก็เลย ได้จากนอครับ
อันนี้
ได้จาก อันนี้หน่อไม้ฝรั่งครับ อันนี้
ฮัลโหล how are you
ครับ
Are you okay น้องไอ้ฝรั่ง
<laughs> อันนี้เป็น
บอกไทยกับมันแดงหน่อย
หน่อไม้ฝรั่งแต่ว่าเอามาปลูกในไทยครับ ป๋ากันน่าที่เคยกินอยู่มั้งครับนี่
เค
ครับ
ยกินแต่ว่าก็ผมบ่เป็นคนที่มักหน่อไม้ฝรั่งเพราะว่าผมมักหน่อไม้เชียงไทยหลายกว่า
บอกครับ อ๋อ
ผมเป็นสไตล์แบบนี้
เอาเฮาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ได้เด้อครับ แบบนี้มีแต่ไปผัดใส่กุ้ง
ผัดไส้กุ้ง
ผัดใส่ ปลาหมึก ผัดเป็นผัดหน่อไม้ฝรั่งไหมครับเอิ้นผัดหอยผัดหยังจังซี่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือเป็นดอกกระเจียวครับ
กระเจียว
ครับ ดอกกระเจียวหวาน
มันบ่แม่นหน่อยเด้นี่สวัสดิ์จากนี่สุดพุ่นนี่มัน โอ้ย ถ้าเก็บขายมื้อหนึงบ่ต่ำกว่า300-400แล้วนี่
ก็ถ้าดูเก็บก็สิได้อยู่ครับ แต่ว่าบางที่ผู้เฒ่านะครับ ผมก็บ่ค่อยได้มีเวลาผู้เฒ่าเพิ่นสิเก็บก็มื้อละ100
ครับ
200พอได้ค่าอัน ไฟค่าอิหยังตื่มกันอยู่ดอกครับ แต่ว่าถ้าดูเก็บได้ครับ ถ้าดูเก็บ แต่ว่าส่วนหลายก็
คือ ตอนนี้คือมันออกดอกไปแล้วบ่ช่วง
แม่นครับ ช่วงนี้คือเป็นนาดอกกระเจียวเลยครับ แต่ผมขายแต่ละมื้อก็ได้อยู่400-500เฮ็ดเล่นๆเนี่ยครับได้
400-500
ครับ
คือมันสิมี
มัดละ10 บาท 10 หน่อหน่อละบาท
คือที่ผม ไปเห็นมาเนี่ยคือที่แรกมันสิบ่ทันมีต้นมันสิมีแต่ดอก
ครับแม่นผลแรกนี่ที่ขึ้นเนี่ย
ผลแรกคือมีแต่ดอก
เพราะว่ามันตายนะครับตอนแรกนี่มันสิแห้งลงไปเบิดเลยครับบ่มีคือจังเป็นที่ว่างเปล่าเลย
อันนี้มันเศร้าเป็นดอกไป
ยังครับก็เป็นดอกขึ้นมาเรื่อยๆอยู่
หรือ เป็นดอกไม่เลย
ครับ
ที่ผมเห็นว่าหันมันมีดอกหาลังดอกมาอยู่กลางต้นนะครับมันมีขึ้นมามันเป็นจังไดเป็นชุดซองเลี้ยงเลย
อันนี้คือเป็นชุด2ชุด3แล้วดอกมันสิค่อยน้อยๆลงไปเรื่อยเพราะว่ามันสิมาเลี้ยงต้นในบ้านครับนี่คือต้นมันครับครับมันสิเป็นหัวเลี้ยงต้นบ้านมันสิค่อยน้อยเฮาสิเก็บอยู่ประมาณสัก 2-3 บาทนี่เฮาสิปล่อยถิ่มเพราะว่ามันต้นน้อยมันบ่แซ่บแล้วแม่ป๋า
โอ้ก็
ครับ
คือขายได้ตั้งแต่ช่วงฝนแรก
ครับผลแรกไปนี่ก็ได้2-3ได้2-3-4เที่ยวก็แล้วแต่ผู้คนแต่เฮาก็สังเกตเอาว่าถ้ามันหลายๆเดี๋ยวยอดมันอ่อนแล้วเฮาก็ ปล่อยง่ายเฮาก็บ่เก็บซะปล่อยให้ครับ
คือผักให้มันเป็นต้น
ให้มันเป็นต้นบำรุงอันนั้นไปแต่ถ้าผู้ใดดูนี่ก็ขุดแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วไปขายช่ำขาย
นะครับนี่
อันนี้สอบขี้ไก่ครับ
ใกล้
ผมบ่คันได้เอามาวางไว้ซื่อคือประเด็นมันนี่มันสิใหญ่กว่านี้อยู่ถ้าผมมีเวลาใส่ปุ๋ยปีนึงผมก็บ่ใส่จักเที่ยได้ป่านี่ มันบ่มี
เข้าใจเข้าใจเข้าใจจากงานหลาดงานหลวงเข้าใจแต่ว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดเป็นโพน
<laughs> ว่าง่ายๆครับ ครับ
เป็นหยังคือต้องคือมันเป็นโพนเป็นโพนเป็นโพนเด้
คือจังซี่แต่เก่านี่หม่องนี้เป็นไร่นาน้ำมันสิมักท่วม
อ๋อมันรึมมันหึม
มัน บ้านเฮาเอิ้นหึม
มันรึม
มันลืมผมก็ไปเบิ่งใน
มันรึม
YouTube เบิ่งในเน็ตนั่นแหละครับว่าง่ายๆไปเบิ่งใน YouTube ไปเบิ่งในเน็ต ก็เลยเห็นว่าเอาเขายกโคกยกหยังผมก็บ่รู้ดอกผมก็เลยมาเฮ็ด ก่อจ้อขึ้น
บ้านเฮาเอิ้น ก็จ้อ
ครับเฮ็ดก่อจ้อขึ้นแล้วปลูกลองเบิ่ง
ทางอื่นเขาเอิ้นยกโพน
เขาเอิ้นยกโคกยกโคนผมก็บ่รู้ตามผมก็
ไป ยกโพน แต่บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดเจ้าก้อขึ้น
เฮ็ดจอก้อขึ้นเพราะว่าบ่ให้น้ำมันท่วม
ซั บไหมครับถ้าบ้านแถวคนละเอียดเกินเฮ็ดโพนเจ้าก้อโพนเจ้าก้อ
ครับ ผมก็เลยเฮ็ดเจ้าก้อขึ้นก็เลยปลูกลองเบิ่งกันนะเขาคือว่าปลูกยากปลูกเย็นแท้ทุเรียนนี่ คือเมื่อมัน
แต่ว่า
หม่องใดก็ปลูกก็ว่าตายบ่ใหญ่บ่งาม
แต่ว่า2 ปีผมว่า มันโอเด้ทรงมันผ่านแล้วเด้เนี่ยมันเป็นแต่ได้กินง่ายเด้
คือ พัดแต่ว่าปลูกเนี่ยผมบ่เคยแต่งกิ่งเขาก็บอกให้แต่งต้นมันสิใหญ่ต้นเนี่ยคืออาศัยว่าผมบ่มีเวลาจังซี่ครับจังซี่ก็ต้องหักถิ่มนะครับแต่ว่าบ่มีเวลามาเฮ็ดมา แต่งเพราะว่ามันก็เลยบ่ได้เสริมต้นบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเที่ยเว้าตรงๆเลยครับ
แต่ว่าอยากมีเวลาบ่
อยากอยู่เด้อล่ะป๋าจังได๋
ลาออก
<laughs> ผมบ่อยากให้ผู้ถ้าได้ไปเบิ่งคลิปนะครับบ่อยากให้ว่าเสียพื้นที่ ระหว่างต้นเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเฮาสิไปถาทุเรียนแล้วเป็นหมากบ่รู้ว่ามันสิเป็นหมากหรือปีหน้ามันตายนี่
ครับ
เจ้าสิเอาเงินอยู่ไสมาบริหารจัดการครับ
อ๋อก็คือ
เฮาก็ต้องขาย
ทุเรียนใช้เวลาประมาณจักปีเพื่อที่จะเก็บผลผลิต
คือผมก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าถามว่าผมไปเบิ่งแน่เขาก็ว่า7 ปี 8 ปี 6 ปี 5 ปีก็แล้วแต่
ดน ถ้า7-8 ปีดน
ครับ
สารวัตรก็เลย
เอา
ปลูกซุ้มนี้
แม่นครับ
มีบักไฟมีต้นไอ้ผักหวาน
ต่างๆผักหวานดอกกระเจียวหน่อไม้ฝรั่ง
ดอกกระเจียว
ทางนั้นก็เป็นบักซีดา กิมจู
มีฮอดบักซีดา
มีไปเบิ่งครับภาพปลายเบิ่ง
คือปลูกให้ไม่มีทุกอย่าง
แม่นครับ
อันใดขายได้ก่อน ก็
ขาย
ขาย
แม่น
อันใดขายบ่ได้กับบำรุง
บำรุงไว้ครับบำรุงไว้ครับ อาจจะมีเบิด
อันนี้กับบักม่วงเดี๋ยวเบิ่งทรงแล้วก็สิเป็นแก้วขมิ้นเบิ่ง
บักม่วง อันนี้แก้วขมิ้นครับปีนี้นี่บ่ได้ขายกักบาทแต่ว่า
ครับ เพราะว่า
มันหลาย
<laughs>
ผมเอาไปทิมให้น้องปลา ครับขายปลาแทน
โอ้ ขนาดเฮาบ่ได้ขายแต่ว่าเฮาก็เอาไป
ใส่ประโยชน์อย่างอื่นเพราะว่าเฮาเฮ็ดผสมผสานเด้ครับ
ให้ปลากิน เป็นอาหาร
ครับแม่นครับเฮาเฮ็ดผสมผสาน
ให้ปลา
ครับ
เอาเป็นอาหารให้ปลาเฮาบ่ต้องซื้อเฮากินให้ปลาเฮาก็ขายปลาแทนขายบักม่วง
แม่นครับ ครับ
เอ้า ความคิดกับโอนี่แหละ
กับพอได้อยู่ได้กินกับนี่แหละครับพวกนี้ล่ะหมุนเวียนกันไป
ครับ
ครับอันนี้คือมันเบิด รุ่นมาแล้วอันนี้มีแต่อินทรีย์ล้วนๆกินได้ได้ปลา
แม่นบ่
ครับนี่
เอามันก็มีอีหยังข้างใน
มันอาจจะเด็ดหมากมันไปแล้วครับ
ห้างมีหอดห้างนก
นี่คือมันเบิดชุดมันแล้วผมก็เลยบ่ได้บำรุง ครับ อันนี้เขาเอิ้นกิมจู
กิมจู
เดี๋ยวกักน้อยกะผมก็จะตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้มันบำรุงต้นบำรุงหมากไปครับ
มีทุกอย่างอีหลี นอกจากสวนหม่องนี้ทั้งล่างมีหยังอีกครับ
ทั้งล่างจะเป็นสวนหมักม่วงเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็ ทุกอย่างคือกันครับผมสิใส่ประโยชน์จาก ขั้นดินขั้นแท่หน้าสิแต่ว่าผมสิโยกเดี๋ยวสิพาป่าไปยังเลาะเบิงใน ข้างล่างอีกพูด
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
เลี้ยงควาย
หัวควายไก่ยวง
เลี้ยงห้ามว่าควายเด้ เขาเลี้ยงควาย
ควายครับ
<laughs> กันว่าควายแล้วมันสิผิดใจ
มันสิผิดใจพวก
ผิดใจกัน
ครับ
ก็เสียดายเนาะ
อันนี้ผมก็สิเก็บไปถิ่มลงให้ปลา
มันต้อง ให้ปลา
เพราะว่าบักม่วงมันเป็นราคาแต่ว่าปลาเป็นราคาเพราะว่างัวก็ติดโควิดอันนี้เป็นตุ่มหมูก็ติดอิหยังก็ติดโควิดบัดพี่น้องก็กินปลาลองคิดเบิ่งเอาบักม่วงที่เฮาขายไปเป็นราคา เอาไปถิ่มลงสระปลาเฮาใหญ่เฮาก็ได้จากหม่องหัน
เป็นอาหาร
เป็นอาหาร
ปลาโอเคแล้วโอ้ยปวดแล้ว
ครับ ครับ
ไปถ้าผมย่างไปเบิ่งแน่บัดนี้อันทั้งล่างอยากเห็นทั้งล่างแล้ว
เลย
ผมเบิ่งอีกอย่างหนึ่งคือระบบน้ำของสารวัตรคือผมเห็นแทงน้ำอยู่3-4หม่อง
ครับ
พอบ่ครับ3-4หม่อง
3-4 หม่องนี่
เนื้อที่20 ไร่เนี่ย
พอครับระบบน้ำบ้านผมเนี่ย น้ำถือว่าใช้ได้การอยู่
ครับ
คือเจาะประมาณ30เมตร40เมตรแล้วแต่หม่องก็มีน้ำพอสมควรนะครับว่า
อันนี้คือตะกร้า
คือตะกร้าครับนี่คือตะกร้า
อันนี้ ให้เดียว คือมาดำ มองนี่เบิดเลยนี่
แม่นครับ นั่นนะครับผมเฮ็ดหน้าสามไฮ ครับเดี๋ยวนี้ผมสิเฮ็ด หน้าแค่3ไฮนี่กินบ่เบิด
คือ บ่หวานก็ยังไทบ้านไทเมืองเขา
คือมันหน่อยเพราะกระเทือนอยากเฮ็ดเป็นหน้าสาธิตเฮ็ดให้งามเฮ็ดได้หลายเฮ็ดมันคือเห็นในเขาเฮ็ดก็คือได้หลายแท้ซะนะ
เฮ็ดคือยังสมัยก่อนที่พ่อที่แม่เคยพาเฮ็ด
แม่นครับที่พ่อที่แม่เคยพาเฮ็ด ก็เลยว่า บ่อยากหว่านคันหว่านก็เห็น
แต่ตอนนี้ผมสัมผัสได้เลยคือกินข้าว
ครับ
กินกาเฮาเนี่ยมันสิหอม
หอมเพราะว่าผมเอาน้ำขี้งัวขี้ควายไหลลงแต่ปี2ปีแล้วผมไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยครับนี่เขียวจน
อันนี้บ่ได้ว่าเลยบ่เกี่ยวๆนี่
บ่ เคยครับบ่เคยหว่านปุ๋ยเลย
นี่คือการลดต้นทุนเรียบร้อยแล้วบ่
ครับ บ้านเฮาว่าเอาปุ๋ยไปอ้อยเพิ่นผมนี่อ้อยบ่ได้ครับถ้าอ้อยปุ๋ยบ่ได้ลก ครับเพราะว่ามัน สิอ่อนอวยสวยงามยาวขึ้นโดย อิหยังครับซึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วนะครับขี้งัวขี้ควายเฮาอยู่แล้ว
คือมันนี่งามโดยธรรมชาติโดยวัตถุอินทรีย์ของเฮา
ครับ ครับ
คือกลิ่นมันสิหอมหอมแบบ มันคือจังสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยแหมกลิ่นมันสิหอมแบบหอมอ่ะ
ครับ
มันหอมนี่สิว่าหอมเนี่ยคือมันหอม
ไอ้กล้ากับหอมแล้วมั้งครับ
เนี่ย
เสื้อติดป้าดิ
อย่างคือบ่ใส่เคมีเพราะว่าเปิดเผยความลับอยู่หม่องนี้
ครับ นี่คือ
นี่ คือแหล่งผลิตปุ๋ยของสารวัตร
แหล่งผลิตปุ๋ยของผมเลยครับครับ เป็นแหล่งผลิตปุ๋ย
ก็คือ ขี้งัวบอกไงว่าขี้งัว
แม่นครับขี้งัว ครับ
ขี้งัว
ครับ
ล่างหม่องนี้เราไหลลงไป
ไหลลงหั่นครับโดยนี่ มันสิเป็นหู้ท่อนะครับ
โอ้มันสิมีท่อ
ท่อผมต่อไปแล้ว
แล้วก็ลงไป
ครับนะฝนตกมันสิไหลลงหั่นแหละครับไหลลงไปโดยอัตโนมัติ
ก็คือเขาไปให้ฮวกเป็นอาหารฮวก
ให้ เทิงหัวเทิงเข่าเทิงทุกอย่างครับ
ถึง คือทุกอย่างอาหารปลากินพืช
ครับมึง อาหารปลากินพืชฮวก ครับ สังเกตเบิ่งงัวกะ จอยหรือบ่จอยกับป๋ากับเบิ่งเอางัวแต่ผมเลี้ยง
มันมีแต่ตัวพี่ๆมันมีแต่ตัวพี่ๆคือได้ข่าวว่ามีงัวแคะนำ
ครับ มีครับงัวแคะนี่ครับที่ว่าเขามักกันซื้อขายตัวละล้านเดี๋ยวนี้มันกำลังนอนอยู่ครับนั่นน่ะถ้าป๋าเห็นก็เดี๋ยว สิเอาไปเบิ่งใกล้ๆมันต้องรอดไปได้ล่ะป๋า
ไปเบิ่งใกล้ๆได้บ่ ว่ามันต่ำบ่
บ่ต่ำบ่ต่ำครับ
บ่ต่ำมันบ่โอเคคันรอดไปได้ก็จะไปเบิ่ง
ครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง
อยากไปเบิ่งคือกันล่ะว่างัวเงินล้านงัวแคะหลักล้านเป็นแนวใด
มาสิครับ มาเบิ่งว่า หายากพร้อมครับ
มันเป็นตัวจังได
งัวแคะ นี่คือ นี่ครับคืองัวแคะ ที่ว่ามันแคะย้อนหยังนะครับออกซ้ำกันสังเกตเบิ่งนะครับนี่กำลังสิ
นี่คือออกพร้อมกัน
เบิ่งข้อขาสั้นๆนะครับนี่คืองัวแคะที่เดี๋ยวเป็นที่อนาคตนี่สิเป็นงัวเงินล้าน บ่ไผ หายากครับล้านละโตนี่ครับงัวแคะนี่ครับ เบิ่งข้อขามันนะครับน่ะสั้นๆนะครับดุดๆนะครับนั่นแหละคือ
แม่น เฮียน
เหียนๆแล้วก็ย่างต่อแต่ต่อแต่นะครับอันนี้คืองัวแคะ เกิดพร้อมกันนะครับก็ตัวนั้นเบิ่งสังเกตเดียว
เกิดคู่กันแต่ว่า
คู่กันมาเลยครับ
ตัวบ่ใหญ่
มือเดียวกัน ครับ
ตัวบ่ใหญ่
ตัวเตี้ยก็กันอันนี้ย่างลอดท้องตัวนั้นเลยนะครับ
อยากจับอยู่แต่ว่าญาติแม่มันต่ำ
แม่นครับเดี๋ยวนี้มันเอ้ยพี่ไฟครับ
ไฟวะ
มันอยู่มีไฟฟ้า นี่ครับ
เกือบผู้ตายตัวนี้
บ่ตายมันก็คือดัด
ออกแค่ดืดๆลองจับเบิ่งได้บ่
ครับ ดึด ได้คือกันครับ
บ่ดะบ่ละ
ผมหลายเที่ยแล้ว
บ่ละ
ครับ
ป้าบ่ค่อยมักปานใดเรื่องไฟ ไปเบิ่งไอ้ที่ว่ากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
อัน มาครับมาเบิ่ง อันนี้คือศูนย์ แหล่งผลิต
เรื่องคือต้องเฮ็ดไว้
มันมักไปเด๋อไหมครับเด๋อแล้วมันบูออกไปเรื่อยมันค้างไปเรื่อยผมก็เลย
อ๋อ
นี่สังเกตนี่งอตัวนี้มันสิเป็นโรคเอ็นทีเขาว่าไหมครับกำลังสิหายแล้วล่ะผม
อ๋อนี่โรคเป็นตุ่มเป็นตุ่มมันนะ
เป็นตุ่มอะครับนี่มันแห้งแล้ว ครับ
เดี๋ยวก็หายแต่มันบ่แปลกตัวอื่นบ่
กับตัวอื่นก็เป็นอยู่แต่ว่าผู้มันแข็งแรงบ่ครับ
ภูมิมันต่างกัน
ครับ
คือปกติหม่องนี้ที่เป็นหม่องอนุบาลฮวก
แม่นครับเป็นอนุบาลฮวกทุกอย่างเลยครับผมอนุบาลฮวกอนุบาล ปลาต่างๆผมสิเอามาลงว่าอนุบาล
แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้เนี่ยผมปล่อยมันแห้งครับปล่อยมันแห้ง
พักบ่
พักบ่อครับให้ฆ่าเชื้อโรค
ครับทั้งข้างก็เป็นบักนาวที่เขาฮิตที่สุดตะกี้
ครับ แม่นครับ
แป้นพิจิตร
แป้นพิจิตรนี่แหละครับโดกโยนถิ่นตำนาน
ตำนานมะนาวแป้นพิจิตรกินอยู่เบิดปี
ครับ แต่ผม นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ครับ
นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ
ครับถ้าเปิดให้ปลาลงไปเบิ้งว่ามัน นี่เปิดง่าย ง่ายนี่เบิ้ง
อีหยังคือไง
ง่ายคือการเปิดเบิ้งว่ามันเข้าไปซุกซ่อน
อ๋อเอานั่นโดดไปแล้วตัวนึง
อยู่ใส่บ่
มาลุ้นพร้อมๆกันครับว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไงซ้ำใด เอา
ตัวเหี่ยว
นี่ดี โดดแล้ว
นี่ครับเปิดอยู่นี่มันสิบ่อยู่หม่องแห้งนี่ครับมันสิอยู่หม่องไอ้ซุ่มๆคงสิอยู่หม่องนี้
มอง ซุ่มๆมันบ่
มันลงน้ำเบิดแล้วมั้ง มันฮ้อนปานนี้บ่มาอยู่ดอก
เอา อย่าว่าเหยียบข้อแล้วได้อล่ะ
เห็นบ่
มันห่อนมันห่อน มันลงหมดแล้วปุ่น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 
ใช่ครับ
ไม่
โอ้ยบ่แม่น มันลงไปครับมันลงน้ำครับ
ลงแล้วมันลงน้ำมันลงน้ำมันลงน้ำ
มันอยู่ในน้ำครับ มันฮ้อนครับ
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
ครับ
แต่คนก็บ่อยากอยู่กันล่ะ ร้อนตัวนี้
มันอยู่บ่ได้เด้ครับกบมันสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
มันร้อนมันร้อน นั่น นี่อยู่คุกแก่ดีตัวละ
ครับ
โอ้ ลงหมดแล้ว อ๋อพี่อีกก้อนนึง
ครับอันนั้นกับแม่พันธุ์อีกบ่อหนึ่งคือกันครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือมีสองบ่อ
ครับจะบ่หลาย ครับมีสองบ่อไว้สองบ่อไว้พอได้
แค่สองบ่อนี่ก็สามารถที่ผลิตไอ้กบผลิตหวกได้หลายแล้ว
ครับโอ้ได้ โอ้ได้จน ขายจนบ่เบิดพุ่นแล้วครับ ถ้าดูเฮ็ดนะครับแต่ส่วนหลายบ่มีเวลา
เอา แม่นหยังอีกว่าเป็นเบิดทำนี่แหละแม่นหยังอีกกระเติกกระเติกอยู่ในนี่บัดนี้นี่
อันนั้นก็คือไก่ย่วงครับ
โอ้ ไปเงินเจ้าหลาย ผมมาเงินเจ้าแห้งเนี่ยสารวัตรเจ้า เอาเวลาไหนมาเฮ็ดคักแน่แท้
กะว่างๆเลิกงานแน่หรือมื้อวันหยุดแน่ครับ ครับ
อันนี้
ขาย
เลี้ยง
เลี้ยงขายคือกันเฮ็ด
ขายตัว
ขายโตหรือบางที่พักพวกเพื่อนฝูงมาหยิบมายามผู้ดูมีฝีมือด้านอาหารการกินกัน
ก็เอามาสำเร็จ
ครับเพราะว่าไก่ย่วงนี่เป็นสัตว์หายากปานน้องเมียนี่เพราะว่าครับ
แม่นบ่
กินยากซ้ำน้องกินน้องเมียว่าซั่นเพราะว่า
<laughs> แม่นอยู่เพราะว่าผมก็บ่มีน้องเมียคือกัน มันก็เลยหากินบ่ได้ <laughs> ว่าครับ ฝากนิดนึงครับสวัสดีถ้าผู้ใดอยากมาศึกษา อยากมาได้ข้อมูลในการเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนผสมประสานคือยังสวัสดีนี่ มาได้บ่ครับ
คือ มาได้ครับ แต่ว่าถ้ามามื้อธรรมดาหรือมื้อใดเนี่ยส่วนหลายน่ะผมก็บ่ค่อยได้อยู่จะมีคนที่ดูแลสวนผมอยู่ผู้หนึ่ง
ครับ
ครับ ก็ได้เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยผมเปิดให้มาชมได้ตลอด แต่ว่า
ถ้าสิมาอีหลีถ้าเพิ่นอยากสนใจอยากมาหาสวัสดีอีหลีนี่คือ สวัสดีแนะนำได้ทุกอย่าง
แม่นครับ ผมแนะนำแต่ปลูกทุเรียนปลูกบักเงาะ ปลูกทุกอย่างในสวนผมที่มันเอาให้หน้าเอาหยังครับจกทุ่งจกสาเฮ็ดโคกหนองนาเหมาะบ่เฮ็ดระบบผมเนี่ย
จกทรงจกสา
ผิดถูกลองผิดถูกมาพอสม
โคกน้องหน้าก็เคยเห็นมาแล้ว
เฮ็ดมาแล้วครับ เจาะอันนี้มันผมรู้สึกว่าก็บ่ได้ไป
พื้นที่
โต้แย้งหรือหยังกับไผ พื้นที่แถวบ้านเฮาเนี่ย มันบ่เหมาะสม มันต้องเฮ็ดอยู่ริมโดยขุดจังใดจังใดก็ มันเหมาะสมจังใดนี่ก็มาเรียนรู้จากผมเนี่ย
จังมาปรึกษา
จังมาปรึกษาเฮาสิบ่ได้ เสียเงินหรืออีหยังอ่ะ
เสียเวลาเสียเงิน
เสียเวลาไปอีกอันนั้นนะครับ
ครับ มาถามผู้ที่เคยเฮ็ดมาก่อน
ครับแต่ว่าลักษณะของผมนี่มันก็เป็นโคกหนองนาคือกัน
ซะเถาะ
แต่ว่ามันมาคล้ายๆว่าปรับประโยชน์ปรับพื้นที่เนี่ย ให้มันเหมาะสมกับสภาพดินสภาพน้ำหรือสภาพพื้นที่ของเฮาล่ะครับบ่แม่นครับภูมิอากาศว่าเฮาสิเฮ็ดเทิงข้าวได้เฮ็ดเทิงอิหยังได้จั่งใดบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแต่โคกหนองนาหรือเฮ็ดเป็นอันนั้นไปเลยมัน
ภูมิอากาศของเฮา อย่ามาโน่สวยหรู
ครับครับครับ
อย่ามาโน่สวยหรู
มัน
โอเคอย่าบอกไรใหญ่ห่างเดี๋ยวก็จะจีบจังสันจังซี่
ครับ เขาสิมันใส่เฮา
เอาโอเคเดี๋ยวจังสันเดี๋ยวขอให้สารวัตรฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยละกันว่า ผู้ใดอยากต้องการ สิเข้ามาเยี่ยมสวนของสารวัตร
ครับ
ให้โทรมาก่อนนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับไอ้สารวัตรครับ
ก็ ผู้ใดต้องการมาเยี่ยมนะครับ ผมก็ ฝากเบอร์โทรไว้เนาะครับ 0854815730ก็โทรมาหาผมโดยตรงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ ถ้าพอแนะนำได้ผมก็แนะนำ
ครับ
นะครับ ในส่วนที่ผมบ่รู้หรืออันใดก็
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ผมก็บ่ได้เก่งมาจากเกษตรโดยตรงก็อาศัยว่าผมก็ศึกษาจาก YouTube ศึกษาจาก Google นะครับก็นำมาสู่
แล้วก็เรียนผิดเรียนถูก
ครับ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 ประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม เอาพี่น้องผู้ใดนะครับอยากสิมาสวนของสารวัตรหนุ่ยนะครับก็โทรมาตามที่เบอร์เพิ่นบอกนะครับคือมาปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับเพิ่นบอกว่าปรึกษาบ่ได้เรื่องเดียวคือเรื่องเงินนะครับอันนั้นคือปรึกษาบ่ได้ <laughs> แต่เกี่ยวกับการเกษตรเราบอกว่าปรึกษาได้ทุกเรื่อง ให้ข้อมูลได้ทุกเรื่องบ่มีกักนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่หลับพี่น้องเพราะว่าย่างเมื่อยซะเหลือเกินอยู่นี่20ไร่ย่างจนขาลากเลยเดี๋ยวนี้เอาสุดท้าย
ครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับท่านสารวัตรครับผมครับสวัสดีครัับมาหาเพิ่นได้เลยครับมาหาเพิ่นได้เลยครับ
เอาครับครับเอาขอบคุณหลาย ๆ ครับ คร บ ครับ